ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนนะฮะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือน สิงหาคมนะฮะ ดวงชะตาจะมีมุมที่ดีจะมีโอกาสที่ดีเนื่องจากดาวประจำตัวคือดาวพระพุธจะโคจรได้ตำแหน่งมหาจักร ยังจะมีดาวพระอาทิตย์โคจรไปร่วมกับดาวประจำตัวในวันที่สิบแปดสิงหาคมตีโกนกับดาวการงานและดาวความรัก นะฮะจะมีโชคเกี่ยวกับงาน การงานนะฮะทำสิ่งใดจะมีความสำเร็จจะมีโชคนะจากการค้าขายการติดต่อการสื่อสารเกิดขึ้นกับชะตาแน่นอน ในคันลองของดวงชะตาเรามาเจาะกันที่ดาวประจำตัวโคจรอยู่ในมุมสหัชชะคณิตนุสหัชชะ จะมีการติดต่อมากขึ้นมีการสื่อสารมากขึ้นท่านใดทำงานเป็นตัวกลางตัวแทนโฆษกพิธีกร งานที่ต้องสื่อสารติดต่องานที่ต้องพบปะตลอดจะมีความสำเร็จนะฮะนักขายอะไรลักษณะนี้นักขายตรงซื้อมาขายไปจะมีมุมที่ดี บางท่านจะได้พบเครือข่ายใหม่ connection ใหม่ได้ที่ติดต่อคนมีขั้นมีสีคนมีชื่อเสียง ก็เกิดขึ้นได้ นะฮะดาวประจำตัวโคจรในเรือนสหัชชะนะฮะ เขาเรียกว่า จะมีการเดินทางใกล้ไกลมากขึ้น จะได้พบปะมิตรสหายญาติมิตรนะฮะก็เกิดขึ้นได้มันจะแปลอย่างหนึ่งว่า ดาวอาทิตย์นะฮะจะย้ายนะฮะ อาจจะต้องบอกว่าก่อนอาทิตย์ย้ายเนี่ยนะฮะจะมีโอกาสที่ดีทางการเงินด้วยนะฮะในช่วงครึ่งเดือนหลังดาวศุกร์ก็โคจรเป็นปทุมเกณฑ์เขาเรียกศุกร์สามจะเจริญยิ่งยศนามแม้ชาติตกต่ำต้อยยกให้เสมอพงวาสนาในช่วงนี้จะไม่ตกต่ำกว่าใคร นะฮะจะเสมอพงเผ่าตระกูลเป็นต้นไก่นะฮะในช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงห่วงดวงชะตาที่จะมีเสน่ห์แรงสำหรับผู้หญิงขาดเงินจะได้เงินนะดาวศุกร์ให้คุณรุนแรง นะฮะกายนั้นจะหอมนะฮะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะฮะเสน่ห์ของคุณเนี่ยจะเย้ายวนแม้กระทั่งเพศเดียวกันนะอย่าไปไหนมาไหนกับผู้ชายสองต่อสองผู้หญิงอ่ะผู้ชายก็อย่าไปไหนมาไหนกับผู้หญิง นะฮะนะมันจะเสียเนื้อเสียตัวได้ง่ายนะฮะในช่วงจังหวะนี้ ดาวประจำตัวก็โคจรควงคู่กับดาวพระศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำให้ทำตัวเหมือนน้ำนะไปติดต่อไปสื่อสารช่วงนี้เข้าได้ทุกภาชนะนะฮะ จริงๆนะชีวิตมันเหมือนกับน้ำเข้าได้ทุกภาชนะเข้าได้ทุกคนทุกกลุ่ม นะชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ย ดาวอาทิตย์เนี่ยยังอยู่ในเรือนการเงินไปถึงวันที่สิบแปดนะสามวันแรกนะค้าขายก็จะคล่องนะบางท่านเนี่ยจะมีโชคเรื่องเงินนะฮะนะแต่รายจ่ายจะอาจจะค่อนข้างเยอะนะนะฮะ แล้วก็ในดวงดาวเนี่ย <coughs> มีดาวอาทิตย์จะโคจรเป็นเกษตราธิบดีในจุดสหัชชะตั้งแต่วันที่สิบแปดไปหนึ่งเดือนด้วยมันก็จะแปลว่าจะมีโชคดีเกี่ยวข้องกับเพื่อนฝูง นะฮะมีเพื่อนฝูงมาให้โชคลาภนะหรือว่ามีเพื่อนฝูงมาให้เครดิตมีเพื่อนร่วมงานมาช่วยเหลือนะฮะได้เครดิตจากเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวญาติสนิทมิตรสหายคนที่สนิทเหมือนญาติก็ได้ มีโชคจากการติดต่อได้ติดต่อคนกว้างขวางคนใหญ่โตนักการเมืองคนมีขั้นมีตำแหน่งมีสีได้พูดคุยกัน ได้เดินทางไกลก็ได้แล้วดาวอาทิตย์ยังเล็งไปที่ดาวพระเสาร์นะฮะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะท่านใดจัดการเรื่องมรดกจะสำเร็จนะฮะ ท่านใดทำอะไรเกี่ยวข้องกับต่างประเทศจะสำเร็จดาวอาทิตย์จะโคจร ตรีโกณกับดาวพฤหัสบดีที่เป็นราชาโชค นะฮะดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะฮะเป็นดาวเจ้าเรือนการงานและดาวเจ้าเรือนปัตตนิมันแปลว่าคุณจะมีโชคเรื่องงาน คุณจะได้งานมากขึ้น คุณจะมีงานทำเพิ่มคุณจะได้การเกื้อหนุนสนับสนุนทางการงานมีคนมาชักชวนไปทำงานก็ได้ นะคุณจะได้เจอมิตรจากการทำงานคุณจะได้พัฒนาวิธีการทำงานคุณจะได้ปัญญาจากการทำงานคุณจะได้พัฒนาความถนัดบางอย่างมากขึ้นคุณจะได้พัฒนาองค์ความรู้ในสายงานมากขึ้นรวมถึงว่ามันจะแปลว่าคุณจะเกิดโปรเจกต์ใหม่คุณจะมีการขยายงานคุณจะมีโชคเรื่องงาน มีคนเข้ามาช่วยเหลือเรื่องงาน นะฮะมีคนมาเกื้อหนุนเรื่องงานนะการงานทำอะไรก็จะมีความสำเร็จนับจากนี้ไปหนึ่งเดือนท่านใดตกงานจะได้งานมีโชคลาภเกี่ยวข้องกับงานบางท่านจะมีงานคู่ขนานมีงานทำเพิ่มเกิดงานมากขึ้น หรือดำเนินการใดๆทางการงานจะมีความสำเร็จดาวการงานตรีโกณกับดาวพระอาทิตย์ นะอันหนึ่งครูถูกต้องพระสุริเยศเนี่ยลวิประเวศเล็งครูดูงามสมพระจันทร์ต้องราหูคู่นิยมเป็นอุดมโชคใหญ่ในชะตาบางท่านมีโชคลาภนะฮะ เกิดขึ้นเกี่ยวกับงานและเกี่ยวข้องกับความรักแน่นอน นะดาวปัตตนิก็คือหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ขายคู่ธุรกิจตรีโกณกับดาวพระอาทิตย์บางท่านได้หุ้นส่วนใหม่บางท่านได้การช่วยเหลือจากหุ้นส่วนบางท่านได้หุ้นส่วนที่ดีหุ้นส่วนไม่ดีจะได้ ห่างห่างกันหรือมันจะได้แบบเปิดเผยความไม่ดีออกมานะฮะนะคู่ค้าไม่ดีนะฮะก็จะได้ห่างหรือเขาจะเปิดเผยออกมาแล้วทำให้เราต้องรู้ตัว นะฮะบางท่านได้คู่ค้าใหม่ที่ดีนะฮะบางท่าน จะเจอต่างเพศเข้ามาช่วยเหลือก็ได้นะในการช่วยเหลือจากต่างเพศได้งานได้เงินได้ผลประโยชน์ได้การช่วยเหลือจากต่างเพศซึ่งเป็นแฟนคุณก็ได้ นะบางท่านจะมีคนมาชอบนะในช่วงนี้เนื้อหอมนะฮะ แต่อิทธิพลของดวงดาวเนี่ยบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้คุณเรื่องเงินเงินทองทอง บางท่านได้เงินเก่าบางท่านได้ใช้เงินไปกับการทำบุญ นะฮะท่านใดที่รอเงินตกเบิกหรือรอเงินอะไรอยู่ก็จะได้มาหรือว่าจะแปลอย่างหนึ่งว่าการทำบุญก่อนการเสี่ยง จะถูกนะฮะ มันจะแปลอย่างหนึ่งว่าจะได้ใช้เงินเก่าก็ได้ นะดาวประจำตัวโคจรร่วมกับดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะด้วยมันแปลว่าคุณจะ คิดจะทำอะไรใหม่ๆช่วงนี้คุณจะหัวไอเดียหัวโปรเจกต์หรือท่านใดมีบุตรบริวารจะมีเรื่องต้องเอาใจไปผูกพันกับลูกกับหลานกับบุตรบริวารมากเป็นพิเศษนะ นะเพราะว่าดาวประจำตัวร่วมกับดาวกับลูกอะ่ะ แล้วก็ดาวประจำตัวก็โคจรร่วมกับดาวเจ้าเรือนลาภะจะโหยหาลาภผลผลประโยชน์แต่ต้องระวังคดีความ นะฮะ มันจะแปลว่าคุณจะมีหนี้สินหรือคดีความเกิดขึ้นไม่ฉะนั้นคุณจะทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานแล้วก็จะมีการจุกจิกวิวาทะเกี่ยวกับญาติพี่น้องบางคนหรือมีข่าวข่าวการเจ็บป่วยของญาติบางคนหรือญาติบางคนเจ็บป่วย มีแม่เจ็บป่วยหรือมีผู้ใหญ่เจ็บป่วยหรือมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้หญิงมันจะแปลว่าจะมีคดีความเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถหรือมีการเช็คเช็ครถจัดการเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับการเกี่ยวกับบ้านหรือ มันจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถหรือปัญหาบางอย่างเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องเกิดขึ้นได้เพราะอังคารจะเป็นมหาจักร ในเรือนที่สี่เป็นดาวเจ้าเรือนอริโคจรอยู่ในมุมที่สี่นะฮะแปลว่าญาติเจ็บป่วยหนักก็ได้จะมีกิจกรรมร่วมกับญาติร่วมกับเพื่อนร่วมกับคนสนิทสนมก็ได้มีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับรถเกี่ยวข้องกับสิ่งปลูกสร้างเกิดขึ้น ระวังคดีความหรือปัญหาบางอย่างนะเกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์หรือยวดยานพาหนะหรือที่อยู่อาศัย นะฮะก็เกิดขึ้นได้ นะแต่ว่าในดวงดาวเนี่ย แปลว่ามีญาติพี่น้องบางคนมาก้าวก่ายมาจ้องจับผิดคุณก็ได้ มาก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของคุณแต่ดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นมหาจักรอยู่เรือนที่สี่บางท่านได้ของชิ้นใหญ่เข้าบ้าน นะฮะก็เกิดขึ้นกับดวงชะตา สำหรับชาวลัคนาราศี เมถุนเนี่ยอยากจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี กลุ่มเลขเด็ดนะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok นะฮะสำหรับสมาชิกเท่านั้น นะฮะดวงคนเรามันไม่เหมือนกันนะโบราณเขามีมีเครื่องรางนะฮะเครื่องรางเนี่ยมันมีหลายศาสตร์หลายสาย นะฮะ ก็แล้วแต่ประเทศนะฮะแตกต่างกันไปนะฮะ ผมจะแนะนำนะนะสำหรับท่านใดอยากจะมีเครื่องรางติดตัวเครื่องรางเนี่ยมันเป็นตัวเปิดจิตใต้สำนึก เวลาเราศรัทธาเราบูชาเนี่ย นะเป็นเคล็ดลับของโบราณนะฮะเครื่องรางที่ผมจะแนะนำเป็นเครื่องรางสายพุทธศาสตร์นะฮะคือเกี่ยวโยงกับศาสนา นี่คือนะฮะรูปหล่อพระศรีวลีที่ผ่านการปลุกเสก ในคืนพระจันทร์เพ็ญถึงเก้าเพ็ญนะฮะ ซึ่งใช้พิธีปลุกเสกใช้พิธีเดียวกับตะกรุดเก้าเพ็ญซึ่งเป็นตะกรุดโบราณนะฮะที่ผมค้นพบในตำราโบราณนะตำราใบลาน นะฮะ ตะกรุดเก้าเพนเนี่ยแต่ก่อนเขาใช้เชิงในเชิงของการค้าขายเสริมมหาลาภเสริมอำนาจ ในการค้า นะเสน่ห์นิยมนะฮะเพราะใช้อิทธิพลของดวงจันทร์ถึงเก้าเพนแต่ผมนำรูปหล่อพระศรีวลีซึ่งเป็นตัวแทนนะฮะของพระอรหันต์ที่มากไปด้วยลาภที่พูดอย่างนี้เพราะว่าพระศรีวลีท่านเป็นมีตำนานนะฮะพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ ยกย่องพระศรีวลีว่าเป็นผู้มีบุญมากและเป็นผู้ที่มีลาภมาก นะฮะผู้ใดบูชาพระศรีวลีย่อมมีลาภมากนะฮะ อย่างนางสุภาวดีซึ่งเป็นนางกวักนะเป็นรูปนางกวักนะนั่งแบบเนี้ยที่เราเอานำมาบูชานั่นคือนางสุภาวดีนั่นเป็น เขานางเนี่ยเกิดในตระกูลพ่อค้าและได้ไปฟังธรรมกับพระศรีวลีและพระศรีวลีให้พรว่าขอให้นางค้าขายดี หลังจากนั้นทั้งบ้านทั้งตระกูลนางก็ค้าขายดี นะฮะเขาเลยนำนางสุภาวดีเนี่ยมาบูชานะถ้าบูชาก็จะค้าขายดีนั่นคือนางกวักแต่ ถ้าเราบูชาอาจารย์ของนางกวักนั่นคือพระศรีวลีนะฮะนะก็จะค้าขายดีมากก็จะมีลาภมาก นะฮะค้าขายเห็นกำไรนะ นะฮะ นะเพราะว่าอย่างนางกวักก็ได้พรจากพระศรีวลีฉะนั้นพระศรีวลีเนี่ยนะฮะรูปหล่อที่ผมสร้างเนี่ยสร้างตามตำราโบราณนะตามตะกรุดเก้าเพนนะฮะ แล้วก็สามารถพกติดตัวได้นะฮะ นะแล้วก็ คือเวลาสร้างเครื่องราง ตะกรุดเก้าเพนเนี่ยเขาจะใช้อำนาจของดวงจันทร์ นะในช่วงที่การเกิดเพนจะมีพลังงานสูงและเป็นช่วงตำแหน่งดวงจันทร์ที่ดีด้วยนะอ่าไม่ใช่เกินเพนทั่วไปนะฮะใช้เวลาแรมปีในการปลุกเสกนะฮะผมปลุกเสก ตรงนี้ตามตำราโบราณเนี่ยผมผมนำมาเพื่อมาพกติดตัวตัวเองนะ นะแต่ว่าพอดี อ่าผมปลุกเสกผมก็ทำหลายองค์อ่ะนะนะฮะก็เลยเอามาแบ่งปัน สำหรับท่านใดอยากจะได้นะฮะเครื่องรางตรงนี้นะฮะ นะก็คือพระศรีวลีเก้าเพนก็ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์ในช่อง TikTok นะไปเสริมโชคลาภเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นะผมจะใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะ นะฮะ ก็ท่านใดอยากจะได้นะฮะก็สอบถามแอดมินเข้าไปก็แล้วกันนะฮะเป็นพิธีขลังมากนะตามตำราโบราณตามใบตำราใบลานนะฮะที่ผมค้นคว้ามานะ นะแล้วก็ พระศรีวลีเนี่ย นะก็มีบุญเยอะนะฮะแล้วก็คือเราใช้รูปหล่อพระศรีวลีเนี่ยให้รับแสงเพ็ญในคืนจันทร์เพ็ญ นะฮะแล้วก็มีการมีพิธีแบบโบราณนะฮะในการปลุกเสกนะฮะ นะก็ท่านใดอยากได้ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างสวัสดีครับ